จากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก รวมถึงส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของแรงงานไทยที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอล จังหวัดเพชรบูรณ์ มีแรงงานที่ไปทำงานประเทศอิสราเอลจำนวน 291 คน กระจายอยู่ทุกอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนใหญ่มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 166 คน และส่วนใหญ่ทำงานภาคการเกษตร จังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือแรงงานและติดตามสถานการณ์การสู้รบในอิสราเอล ตั้ง ณ สำนักงานแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ชั้น 3 อาคาร 1 ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้อำนวยการศูนย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหัวหน้าคณะทำงาน หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นคณะทำงาน แรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นคณะทำงานและเลขานุการ เพื่ออำนวยการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัด การดำเนินงานภายใต้ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานและติดตามสถานการณ์การสู้รบในอิสราเอลจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยการนำของผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายกฤษ คงเมือง ได้มอบหมายให้ นายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นำทีมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่อำเภอเขาค้อ เพื่อให้กำลังใจแรงงานและครอบครัวแรงงานไทยที่ไปทำงานประเทศอิสราเอล พร้อมแจ้งข้อมูล สิทธิประโยชน์ต่างๆ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อย โดยมี นายภาคภูมิ ภูมี นายอำเภอเขาค้อ และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อย แกนนำอาสาสมัครแรงงานตำบลเข็กน้อย ร่วมรับฟัง ให้กำลังใจ และให้ความช่วยเหลือในระดับพื้นที่ นอกจากนี้ หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ให้กำลังใจ อำนวยความสะดวก และให้ความช่วยเหลือแรงงานอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ได้มอบหมายแกนนำอาสาสมัครแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจำนวน 117 คน 117 ตำบล ร่วมลงพื้นที่ติดตามแรงงานที่ไปทำงานประเทศอิสราเอล พร้อมสอบถามข้อมูลข่าวสารความเป็นอยู่ ประชาสัมพันธ์สิทธิประโยชน์จากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง ข้อมูล ณ วันที่ 28 ตุลาคม 2566 แรงงานที่ได้เดินทางไปทำงานประเทศอิสราเอล ได้เดินทางกลับมายังภูมิลำเนาแล้วจำนวน 62 คน จากการลงพื้นที่และสอบถามข้อมูล ทราบว่าแรงงานส่วนใหญ่ไม่ประสงค์เดินทางกลับ เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยและห่างไกลจากการสู้รบ และมีบางส่วนอยู่ระหว่างการตัดสินใจและประเมินสถานการณ์